ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดตามหัวข้อคลิปก็คือในเรื่อง Collab ของ Starrail แล้วก็ Fate Stay Night Unlimited Blade Works นะก็เดี๋ยวมาพูดถึงส่วนที่ชอบ ส่วนที่ควรปรับปรุง แล้วก็ความประทับใจอื่นๆนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน แน่นอนว่า มี spoil นะ <laughs> สำหรับเอาส่วนที่ ควรปรับปรุงก่อนก็คือ จุดที่น่าติเลยก็คือช่วง โฮกุของเกรดี้นะ ก็รู้สึกว่านานไป แล้วก็ดู นานไปนั่นแหละ <laughs> แล้วเรื่องก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าพอมันขาดเสียงพากย์แล้วก็เสียงอื่นๆมันทำให้เรารู้สึกอินน้อยนะ ก็นั่นแหละ กว่าจะจบก็ผ่านไปเกินครึ่งชั่วโมงนะ ส่วน section ของเกรดี้แล้วก็ส่วนอื่นก็น่าจะเป็นที่ ไม่มีบอสใหม่สำหรับ collab นะ ก็ถือว่า น่าเสียดายนะที่ไม่มีบอสใหม่ ถ้าเกิดมีบอสใหม่อย่างแลนเซอร์หรือตัวละครอื่นที่มาเป็น ตัวบอสเฉยๆก็ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะ ก็เลยน่าเสียดาย Berserker ที่จริงก็น่าจะเป็นตัวอื่น แต่ดันเป็นแมลงนะ ก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ส่วนที่ผมบอกมึงถือว่าไม่ได้แย่นะ มีเราชอบเยอะด้วยแหละนะมีอะไรงั้นเรามาพูดถึงส่วนที่ชอบเลยแล้วกัน ส่วนที่ชอบของเราก็จะเป็น เนื้อเรื่อง collab นี้ canon นะ ก็คือมันพวกตัวละคร Fate มาในเนื้อเรื่องหลักจริง ๆ แล้วก็อยู่ในเนื้อเรื่องหลักจริงๆนะ ก็ดูดีนะ แล้วก็ ไม่เคยเห็นใน collab เกมโฮโยอื่นนะ ก็คือถ้ายกตัวอย่างก็ Honkai Third ก็จะเป็น ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะ ก็ <laughs> นั่นแหละ ของ Honkaistarrail เป็น collab แรกที่เป็นเนื้อเรื่องหลักก็เลย ดู หวือหวาเป็นพิเศษนะ ก็นั่นแหละนะ ส่วนที่ชอบอีกอย่างก็คือการที่มันมีการเล่า เรื่องที่ parallel กันระหว่างตัวเซเบอร์กับ ตัวเอกเรานะ ก็คือ นั่นแหละนะ <laughs> ชอบแล้วก็มี Easter egg ที่ถ้าเกิดใครที่รู้เรื่อง Fate ก็จะ รู้สึก enjoy ได้นะ แล้วก็มีส่วนที่น่าประทับใจ เยอะ ถึงจะ reuse map ก็ตามนะ <laughs> ที่จริง reuse map ได้อะถ้าเกิดเพิ่ม อะไรพิเศษให้มันแตกต่างจากนี้สักหน่อยนะ ก็นั่นแหละนะ ส่วนที่ชอบก็จะเป็นช่วงที่ อีกช่วงหนึ่งก็ช่วงที่เซเบอร์คุยกับ MC เกี่ยวกับอดีตของตัวเองนะ แล้วก็ช่วงที่ เราได้รู้เรื่องเพนาโคนีมากขึ้นนะ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับส่วนที่ชอบ ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ก็ กลางๆนะสำหรับ quest นี้ ความประทับใจของเรา ก็คือช่วงที่เราเคยบอกไปเมื่อกี้ก็คือช่วง เซเบอร์กับ MC นะก็เป็นการ ย้ำเตือนว่า ตัวเลือกจะไม่ทำให้เราเสียใจภายหลังนะก็ ถือว่าตรงตัวกับตัวเซเบอร์แล้วก็ เซเบอร์แล้วก็พวกตัวละคร Fate นะพวกทั้งอาร์เชอร์แล้วก็เซเบอร์แล้วก็ MC เหมือนกัน เป็นการสอน ได้ดีเลยนะก็เป็น message ที่ สื่อออกมาได้ดีแต่ก็นั่นแหละ มันมี อคติเพราะช่วงแกดี้นะที่ รู้สึกมัน น่าจะเล่าได้ดีกว่านี้นะก็ แล้วก็ช่วงที่ Berserker ก็ควรจะมีบอสใหม่ก็ไม่มีนะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่ามาพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับกิจกรรม collab เกี่ยวกับในเรื่อง collab นะก็ เดี๋ยวถัดไปก็จะทำคลิปกิจกรรม collab มานะก็งั้นก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชม นะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะก็ เดี๋ยวจะเริ่มมีคลิปแนวอื่นมาบ้างแล้วนอกจากพูดคุยนะก็ นะแต่ก็จะเน้นพูดคุยเป็นหลักเหมือนเดิมนะตามคอนเซปต์ของช่องก็ รอดูเลยนะก็แล้วเจอกันหน่อยคลิปหน้าครับบายสวัสดีครับ